ถ้าเกิดเราเข้าไปพร้อมกันสองคนได้ไหมเนี่ยอะไปนะจ๊ะฮึบอ่านี่เราพาเธอเข้ามาแล้ว <laughs> นี่เธอช่วยเราตกแต่งหน่อยดิ
First class ticket to the top, no.
สวัสดีทุกคนเลยนะคะจะบอกว่าวันนี้เราเข้ามาใน map Brookhaven ก็เพราะว่าจะมาทำภารกิจเกี่ยวกับที่นอนงงอะดิว่าที่นอนคืออะไรนะนั่นคือสิ่งนี้นะทุกคนนะนี่เดี๋ยวขอเลื่อนหาก่อนนี่แหละทุกคนนี่ที่นอนอันนี้นะคะนี่พี่นิวนะจะเอาที่นอนนี้ออกมานะคะแต่ว่าเดี๋ยวขอวิ่งขึ้นไปตรงอพาร์ตเมนต์ชั้นบนก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวแบบว่าจะมีคนมาแย่งเราขอขึ้นไปชั้นบนสุดดีกว่านี่จะเห็นว่าไอ้ตรงชั้นบนสุดเนี่ยเราต้องทำการซื้อเพนท์เฮาส์ใช่ไหมทุกคนซึ่งเพนท์เฮาส์เนี่ยเราก็ต้องจ่ายในราคา Robux ที่แพงมากๆเลยนะคะแต่ว่าเรานะคะจะใช้ที่นอนในการที่จะแฮ็กเข้าไปนะคะในเพนท์เฮาส์แห่งนี้โดยที่ไม่เสีย Robux สักบาททำยังไงก็นั่นแหละค่ะโดยการใช้ที่นอนนั่นเองพี่นิวเนี่ยก็ขอแบบว่าเอาที่นอนปักลงไปแบบนี้นะคะแต่ว่าเราเนี่ยต้องทำให้มันได้มุมนะคะถ้าเกิดมันเป็นมุมแบบนี้เราจะเข้าไปไม่ได้นะทุกคนนะเราอะต้องให้ด้านขาวๆอะมันแบบว่าเข้าไปด้านในตรงนี้นะคะทุกคนนะสมมติเป็นมุมนี้ใช่ไหมคะนี่ถ้าเป็นมุมเนี้ยเราไม่สามารถเข้าไปได้นะเรานะคะต้องให้ไอ้ขาวๆอ่ะมันไปอยู่ด้านในนะทุกคนนะเนี่ยพี่นิวก็ทำการแบบว่าเล็งมุมไปเรื่อยๆนะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะใช้ที่นอนในการแฮ็กเพนท์เฮาส์เข้าไปนะคะ
I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks. I'ma take
เอาล่ะทุกคนจะบอกว่าตอนนี้ได้มุมแล้วนะคะโอ้โหต้องใช้ความอดทนอย่างมากเลยนะคะไปทุกคนนี่เห็นไหมพอมันเป็นมุมนี้ปุ๊บเราก็จะสามารถเข้ามาด้านในได้เลยนะซึ่งเพนท์เฮาส์นี้จ่าย Robux ราคาแพงมากแต่เราก็สามารถเข้ามาได้เลยทุกคนอาจงงว่าเอ๊ะเข้ามาแล้วเราทำยังไงล่ะมันก็ไม่มีอะไรนี่ถึงแม้ว่าเราจะแฮ็กได้แต่มันก็ไม่มีอะไรไม่ใช่หรอแต่มันจะมีก็ตรงนี้นะทุกคนนะโดยการที่เราอะไปที่ prop นะคะนี่เลยไปที่ prop ตรงนี้นะคะแล้วก็ทำการเอา prop อะไรออกมาก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่นิวนะลองเอาเป็นบ้านนะนี่บ้านออกมาแบบนี้ฟึบนะคะเอามาตั้งตรงนี้เลยนะทุกคนนะแล้วก็เปลี่ยนหน่อยนะเปลี่ยนเป็นแบบว่าอ่าเป็นบ้านแบบไหนดีเป็นบ้านแบบมันมีบ้านแบบใหม่มานะคะซึ่งเป็นบ้านที่ดูเก่านะนี่มันบ้านผีสิงหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยเพิ่งรู้เนี่ยมันมีอัปเดตบ้านแบบนี้นะทุกคนนะแต่พี่นิวว่าบ้านแบบนี้มันไม่ค่อยเหมาะกับอพาร์ตเมนต์สุดหรูแล้วเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะคะขอเป็นบ้านนี่บ้านเหมือนบ้านตุ๊กตานี้ดีกว่าต่อไปเราก็เอาอันนี้ออกมานะคะที่มันเป็นเหมือนตะกงตะเกียงทุกคนนะนี่เอามาประดับตรงนี้นะนี่ทำแบบนี้นะเปลี่ยนเป็นตะเกียงแบบนี้โอ้โหหรูหราไฮโซเท่านั้นยังไม่พอนะคะนี่เอาอันนี้ออกมาแบบว่าแปะๆประดับด้วยนะแบบนี้นะแปะเข้าไปเนี่ยมันดูสวยเลยนะพอเรามาแปะแบบนี้นะทุกคนนะนี่เปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะเอาสีอะไรดีสีเหลืองก็สวยนะอ่าเหลืองกับฟ้าดีกว่าโอ้โหสวยงามนี่แล้วก็เอาราวตากผ้าออกมาด้วยนะคะเพื่อที่แบบว่าจะได้ดูเหมือนเรามีเสื้อผ้าใส่นะเอาวางตรงไหนดีเฮ้ยมันบอกว่าขีดจำกัดของ prop นะคะนี้พี่นิวไม่สามารถเอา prop ออกมาได้แล้วว่าเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปชวนคนใน map เนี่ยตกแต่งห้องนี้เพิ่มเติมดีไหม เพราะว่าเราคนเดียวเนี่ยไม่สามารถเอา prop ออกมาได้หลายอันโอเคจะมีใครอยากพูดคุยกับเราบ้างอะเธอคนนี้ดีกว่าไหมอะอืมจะมีใครไปกับเราไหมอะนี่เธอนี่เธอมาคุยกับเราหน่อยได้ไหมเรากระโดดหยองเหย่งขนาดนี้เธอไปอยู่อพาร์ตเมนต์สุดหรูกับเราไหมแล้วคราวนี้นะพี่นิวก็ชวนเด็กน้อยคนนี้นะคะไปที่บ้านเรานะคะนะแล้วเธอก็พิมพ์ภาษาอะไรมาเนี่ยโอลันโกเกเวกาลิตาโอ้โห จะคุยกันไม่รู้เรื่องอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหพอเรามาตรงลานน้ำพุเดี๋ยวนะนี่มันเมืองร้างหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมาเจอคนคนหนึ่งนะเธอไม่มีบ้านใช่ไหมเธอถึงต้องมากางเต็นท์อยู่ตรงนี้นี่เธอเธอสนใจจะไปอยู่อพาร์ตเมนต์สุดหรูกับเราหรือเปล่าเขาเป็นคนที่ไหนเนี่ยอ่านบ่ออกเลยเนี่ยเหมือนภาษารัสเซียเลยนะคะเนี่ยงั้นเราไม่ถามแล้วเราขออุ้มเธอเลยดีกว่านะอ่ะมาดูกันเนี่ยค่ะว่าเธออ่ะเธอยอมให้เราอุ้มไปเดี๋ยวเราจะอุ้มอ่ะ อ่ะมามาสิมาที่บ้านเราไหมอ้าวรู้สึกว่าเธอกลัวเราแล้วเนี่ยพี่นิวก็เลยบอกกับเธอไปว่าไปบ้านฉันไหมได้โปรดเธอนะดดีกว่ามากางเต็นท์อยู่ข้างทางแบบนี้ไปอยู่บ้านเราไหมอ้าวเดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวนะ อ้าวผู้ชายคนนั้นอุ้มเธอไปแล้วแล้วทำไมเธอยอมให้ผู้ชายอุ้มล่ะอ้าว หรือว่าเขารู้จักกันเอ้ายังไงนี้แล้วจะไปชวนใครดีล่ะเนี่ยอะมาชวนคนนี้ดีกว่านะเธอกำลังนั่งทำเล็บอยู่เลยเราก็ขอกดอุ้มเธอเลยนะจ๊ะดูซิว่าเธอจะให้เราอุ้มไหมตอนนี้เราส่งข้อความไปแล้วอ่ามาแล้วนะคะเธอยอมให้เราอุ้มนะแล้วคราวนี้เราก็อุ้มเธอขึ้นไปตรงเพนท์เฮาส์เราเลยนะคะมาจ้ะนี่มาเลยนี่เธอถ้าเกิดเราเข้าไปพร้อมกันสองคนได้ไหมเนี่ยอะไปนะจ๊ะปึ๊บอ่านี่เราพาเธอเข้ามาแล้ว <laughs> นี่เธอช่วยเราตกแต่งหน่อยดิพี่นิวก็เลยบอกกับเธอไปว่าช่วยเราตกแต่งหน่อยเอา prop ออกมาได้ไหมได้โปรดนะเพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถเอา prop ออกมาได้แล้วอ่ะมันขีดจำกัดเราแล้วอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันขีดจำกัดของ prop แล้วว่าแล้วพี่นิวก็บอกไปอีกว่านี่เธอช่วยเราตกแต่งห้องนะได้โปรดเธอนะได้โปรดเธอนะแล้วเพื่อนเราก็บอกว่าฉันฉันไม่มีพรีเมียมอ่ะเออเดี๋ยวนะไม่ต้องใช้พรีเมียมก็ได้นี่นี่เธอเอา prop ออกมาไม่ต้องใช้พรีเมียมก็ได้ไม่ต้องใช้ไงทำไงดีเดี๋ยวเราไปสาธิตให้เพื่อนดูนะอะโดยการเอา prop ออกไปอันนึงก่อนละกันนี่นี่เธอตามฉันมานี่เดี๋ยวสาธิตให้ดูนี่เดี๋ยวสาธิตให้ดูนี่เธอน่ะเอา prop ออกมาเอาตามมาสิตามมาบอกว่าโอเคก็ตามมาอ่าตามมาแล้วนะจ๊ะนี่นี่เธอเธอแค่บอกว่าไปกดตรง prop นะที่มันเป็นกล่องๆอ่ะโป๊ะแบบนี้นะนี่ตรงนี้เอาเดี๋ยวนะ <laughs> นี่เห็นไหมว่าเราอ่ะเอาราวเสื้อผ้าออกมาเนี่ยแบบเนี้ยทำแบบเนี้ยเอา prop ออกมาได้ปะแล้วเพื่อนเราก็ยังบอกอีกว่าฉันต้องการจะช่วยเธอฮะต้องการจะช่วยเราอ่าแสดงว่าเพื่อนเราจะช่วยเราตกแต่งห้องใช่ไหมอุ้ยจะบอกว่าเพื่อนเราเอา prop ออกมาแล้วเมื่อกี้นี้โอ้โหเฮ้ยเย่แสดงว่าฟังเข้าใจนะเนี่ยอ้าวแล้วเพื่อนเราออกไปทำไมล่ะเมื่อกี้ก็ดีนะที่มันเป็นสปอตไลท์อ่ะมันก็สวยดีนะอ่ามาแล้วนะคะตอนนี้เพื่อนเราเอาสปอตไลท์นะออกมาช่วยตกแต่งห้องว้าวอ่ามีการแบบว่าเปลี่ยนสีด้วยนะคะเยี่ยมยอดเลยทุกคนเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเพื่อนเราจะหนีไปแล้วไม่นะนี่เธอเอาแค่สปอตไลท์ออกมาแค่อย่างเดียวหรอ <laughs> รู้สึกว่าเพื่อนเราเนี่ยออกไม่ได้นะมาเพื่อนให้เราอุ้มสิเดี๋ยวเราพาออกไปอ่ะแล้วก็กดที่ตัวเพื่อนนะเพื่อที่จะขออุ้มนะแต่ว่าเพื่อนไม่ยอมให้เราอุ้มนะมันออกแบบนี้ไม่ได้มันต้องวาร์ปหายตัวอ่ะนี่เพื่อนมาให้เราอุ้มดิอ่ะแต่ว่าเพื่อนก็ไม่ยอมให้เราอุ้มนะเอ้า <laughs> โอเคให้เราอุ้มแล้วไปเดี๋ยวจะพาเธอออกไปอ่ะเราพาเธอมาส่งข้างนอกแล้วนะนี่เราเสียใจมากเลยนะที่เธอช่วยเราตกแต่งแค่นิดเดียวอ่ะไปแหละ <laughs> เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวพี่นิวนะจะพาเข้าไปที่เซิร์ฟ วี ไอ พี นะคะเราจะไปดูกันว่าถ้าเกิดเราอะเข้าไปเล่นในเซิร์ฟ วี ไอ พี เนี่ยเราจะสามารถเอา prop ออกมาได้กี่อันเอาไปกันเลยมาแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะโอเคก็เหมือนเดิมนะพี่นิวก็จะขึ้นไปบนอพาร์ตเมนต์นะทุกคนนะขึ้นมาบนอพาร์ตเมนต์ที่เราแบบว่าทำภารกิจเมื่อกี้นี้เราจะใช้วิธีเดิมโดยการใช้ที่นอนนี่แหละเออแบบเข้าไปนะทุกคนนะเพราะว่าเราอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปเนี่ยเราจะสามารถใช้ prop เข้าไปตกแต่งได้กี่อันนะถ้าเกิดเราอยู่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะก็ทำเหมือนเดิมนะทุกคนนะโดยการเอาที่นอนเนี่ยมาปักตรงประตูแบบนี้โอเคได้แล้วทุกคนมาฟึบอ่าเข้ามานะคะแล้วเราก็จะมาทดสอบกันว่าถ้าเซิร์ฟ วี ไอ พี เนี่ยเราจะเอา prop ออกมาได้กี่อันเพราะรู้สึกว่าเซิร์ฟธรรมดาเนี่ยเราออกมาได้ห้าหรือหกอันนี่แหละแต่ว่าถ้าเกิดเป็น วี ไอ พี เนี่ยเราอาจจะออกมาได้มากกว่านะคะมาเลยนะทุกคนนะก็มาทำการแบบว่าตกแต่งกันเลยเหมือนเดิมนะพี่นิวก็เอาบ้านออกมาแบบนี้นะคะอ่าแบบนี้แล้วก็แบบว่าทำการแบบตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะแบบนี้ทุกคนนะอ่าสมมติพี่นิวนะเอาไฟแบบนี้ประดับแบบทุกช่องเลยนะคะแปะทุกอันเลยแปะทุกหน้าต่างเลยแบบนี้เออสวยทุกคนโอ้โหพอแปะแบบนี้สวยจะสังเกตว่าเราเอาพ็อปออกมาได้มากกว่าห้าหรือหกอันนะคะเป็นสีขาวแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นสีอะไรดีสีเหลืองแล้วกันนะคะทุกคนนี่สวยงามโอ้โหต่อไปนะเอาอะไรออกมาดีอ่ะเอานี่ดีกว่านะนี่เตานะคะเอาเตาออกมานะคะไปเป็นร้านเอ่อหมูกระทะดีกว่าไหมทุกคนนะนี่ทุกคนสุดยอดเลยเห็นไหมว่าเราสามารถเอาพ็อปออกมาได้แบบได้เยอะมากเลยนะคะนี่เลยเอาออกมาได้ไหมอ่าจุดไฟจุดไฟนะเพื่อแบบว่าเพิ่มความสว่างฟืบบ้านจะไฟไหม้ไปเนี่ยโอเคจุดไปก่อนเนี่ยเดี๋ยวอ่อนเองฟืบอ่าฟืบอืมอ่ะรู้สึกว่าตอนนี้ตัวพี่นิวติดไฟแล้วนะคะเอ้าทำไงโอเคดับแล้วต่อไปก็จะเป็นเอ่อตู้เซฟละกันนะคะนี่เพราะว่าบ้านทุกหลังต้องมีแบบว่ามีตู้เซฟนี่วางตรงนี้เลยขอสปอตไลท์หน่อยสปอตไลท์อ่ะเพื่อเพิ่มความสว่างสปอตไลท์อยู่ตรงมุมบ้านฟืบนี่สปอตไลท์ก็ต้องมานะคะเอาอีกเอาสปอตไลท์อีกอ่าแบบนี้นะฮะอ่าโอ้โหสว่างสวัยเนี่ยในห้องเราจะไม่มืดอีกต่อไปเอาอาวุธนะอาวุธแปะไว้ตรงฝาบ้านแบบนี้นะอ่าเผื่อแบบว่ามีใครมาบุกบ้านเรานะนี่บ้านเราได้ปลอดภัยเอาอะไรอีกดีอ่ะเป็นเป็นนี่ด้วยกันเป็นทางเดินเป็นทางเดินแบบนี้นะอ่ะทางเดินนะคะอ้าวรู้สึกว่าตอนนี้ขีดจำกัดของ prop นะคะเราเอา prop ออกมาจนถึงขีดจำกัดแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามานับกันนะทุกคนนะว่าในเซิร์ฟ วี ไอ พี อ่ะเราเอา prop ออกมาได้กี่อันอ่ะนับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะนับดาวนะคะหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สรุปว่าในเซิร์ฟ วี ไอ พี นั้นเราสามารถเอา prop ออกมาได้ถึง ยี่สิบเอ็ด อันด้วยกัน โอ้โห เยอะมาก เป็นอะไรที่จึ้งใจมากๆเลยนะทุกคนนะ อุ๊ย จะบอกว่าใครนะนั้น น้องแฟนคลับเหรอ อ้าว เดี๋ยวนะ น้องแฟนคลับตัวติดไฟไปแล้ว อ้าว ขอโทษด้วยที่ทำให้ตัวติดไฟ <laughs> เดินฝ่าหมูกระทะมาใช่ไหม ก็ละค่ะ จะบอกว่าในคลิปวันนี้เนี่ย พี่นิวก็ได้พาทุกคนเนี่ยเข้ามาทดลองทดสอบนะคะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยแฮกนะเพนท์เฮาส์นะคะ วี ไอ พี สุดหรูได้ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ พอเราแฮกเข้ามาเนี่ย เราก็มาตกแต่งห้องแบบนี้ได้นะคะ ภารกิจในวันนี้ทั้งแปลกทั้งแหวกแนวแล้วก็สนุกมากๆเลย ไปได้นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ เอาล่ะทุกคนก่อนจะไปเดี๋ยวขอแบบว่าพิสูจน์อย่างหนึ่งแล้วกันนะ คือตอนนี้พี่นิวอะวาง prop ไว้ในห้องเต็มไปหมดเลย ถ้าเกิดเราทำการสร้างอพาร์ตเมนต์ทับเข้าไปเนี่ย prop ของเราจะหายไปหรือไม่อ่ะพี่นิวขอเอาเป็นอพาร์ตเมนต์อันนี้ละกันฟึบมาฟาบนะ สร้างไปแล้วนะทุกคนนะ ไปดูกันนะคะตอนนี้สร้างเสร็จแล้ว โอ้โห prop หายหมดเลย ที่เราสรรสร้างไว้เมื่อกี้นี้หายไปเบิดเลย พอเราสร้างอพาร์ตเมนต์ทับเข้าไปเนี่ย prop ที่เราจัดวางไว้มันก็แบบว่าหายไปหมดเลยนะทุกคนนะ ไม่มีเหลือเลยนะคะ
Some sort of pain, you caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear. I